ลองนึกภาพตามนะครับ ความสามารถแบบที่ เหนือจินตนาการไปเลย อย่างเหาะได้ในอากาศ หรือว่าอ่านใจคนออก หรือระลึกชาติก่อนๆได้ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องในหนัง ในนิยาย หรือปาฏิหาริย์ไปเลยนะครับ แต่ว่าในคำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ยกลับมีการพูดถึงเรื่องศักยภาพของจิตมนุษย์ ที่ถ้าฝึกดีๆ แล้วมันน่าทึ่งมาก ซึ่งก็ปรากฏชัดในเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ คืออภิญญาครับ เป็นหัวข้อที่ ทั้งลึกลับแล้วก็น่าค้นหาจริง ๆ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องอภิญญา 6 หรือความรู้ยิ่ง 6 ประการในพระพุทธศาสนากัน โดยดูจากข้อมูลเอกสารที่ศึกษาเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเลยนะครับ มาดูกันว่า เอ๊ะ อภิญญานี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมาจากไหน มีตัวอย่างอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มันมีความหมายยังไง ในเส้นทางปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นแบบชาวพุทธ เอาละครับ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า คำว่าอภิญญานี่ในภาษาบาลีเขาแปลว่า ความรู้อันยิ่งใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นปัญญาที่มันสูงกว่าการรับรู้แบบปกติของเราท่านๆ จุดสำคัญคืออภิญญาเนี่ยมันไม่ใช่พลังจากเวทมนต์หรือว่ามีใครดลบันดาลให้นะครับ แต่เหมือนเป็น ผลพลอยได้จากการฝึกจิตอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะการทำสมาธิภาวนา
ใช่เลยค่ะ ในพระไตรปิฎกนี่ เรามักจะเจอคำว่า อภิญญาอยู่คู่กับฌานสมาบัติเสมอๆเลยนะคะ ซึ่งฌานสมาบัติก็คือสมาธิในระดับที่สูงมากๆ อันนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเลยว่า สภาวะจิตที่นิ่ง สงบ ลึกซึ้งมากๆเนี่ยแหละค่ะ คือรากฐานสำคัญเลย อภิญญาทั้งหมดมี 6 อย่างก็จริง แต่ว่ามีการแบ่งประเภทที่สำคัญมากๆ คือ 5 อย่างแรกเป็นแบบหนึ่ง แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อ แบ่งยังไงล่ะครับ
คือ 5 อย่างแรกนะคะก็จะมี 1. อิทธิวิธิ คือการแสดงฤทธิ์ต่างๆ ได้ 2. ทิพโสตะ หูทิพย์ได้ยินเสียงไกลๆ เสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน 3. เจโตปริยายาน อันนี้คืออ่านใจคนอื่นได้ 4. ปุเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติได้ แล้วก็ 5. ทิพจักขุ คือตาทิพย์เห็นในสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นนะคะ ทั้ง 5 อย่างนี้ แม้ว่าจะดูน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ แต่ก็ยังจัดว่าเป็นโลกียะ
โลกิยะ
ใช่ค่ะ คือยังอยู่ในขอบเขตของโลก ยังวนเวียนอยู่ในเรื่องทางโลก ยังไม่พ้นไปจากกฎแห่งกรรม
เหมือนเป็นความสามารถพิเศษที่ใช้ในโลกนี้ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ แต่ว่าประการที่ 6 คืออาสวัคยญาณหรือญาณที่ทำให้อาสวะกิเลสมันสิ้นไป อันนี้สิคะ ต่างออกไปแบบคนละเรื่องเลย อันนี้จัดเป็นโลกุตระ คือเหนือโลกไปแล้ว แล้วก็เป็นเป้าหมายสูงสุดในทางพุทธศาสนาเลยทีเดียวค่ะ ความต่างระหว่างโลกิยะกับโลกุตระเนี่ย คือหัวใจสำคัญที่เราต้องจับประเด็นให้ได้ตลอดการคุยกันวันนี้เลยนะคะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าการจะได้อภิญญา 5 อย่างแรก ที่เป็นโลกิยะเนี่ย คือต้องอาศัยพลังสมาธิที่สูงมากๆเลยสิครับ
แม่นยำเลยค่ะ ต้องได้สมาธิในระดับที่เรียกว่าจัตุตถฌานหรือฌานสี่
ฌานสี่
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสภาวะจิตที่ลึกซึ้งมากละเอียดอ่อน แล้วก็มั่นคงอย่างยิ่งเลย เปรียบไปก็เหมือนฐานยิงจรวดที่ต้องแข็งแรงมากๆ ถึงจะส่งยานออกไปได้ จิตในฌานสี่เนี่ยจะมีลักษณะเด่นคือ มีความรู้สึกวางเฉย หรืออุเบกขา กับความเป็นหนึ่งเดียวของจิต หรือเอกัคคตา คือแน่วแน่ไม่หวั่นไหว สงบมากๆ บางทีสงบจนแม้แต่ลมหายใจก็อาจจะระงับไปชั่วคราวเลยค่ะ
อ๋อ จิตในสภาวะนี้เองสินะครับ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันบริสุทธิ์ผุดผ่อง ปราศจากกิเลสเจือปนเลย แล้วก็อ่อนโยน และที่สำคัญคือควรแก่การงาน คือมันพร้อมที่จะถูกน้อมนำไปใช้ทำอะไรที่มันเหนือกว่าปกติได้ เหมือนดินเหนียวดีๆ ที่พร้อมจะปั้นเป็นอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วจากฐานที่มั่นคงมากๆ ตรงนี้เอง ผู้ปฏิบัติก็สามารถน้อมจิตไป เพื่อให้เกิดอภิญญาตามที่ต้องการได้ ซึ่งการฝึกให้ถึงฌานระดับนี้ ส่วนใหญ่ก็มักจะใช้วิธีเพ่งสมาธิกับอารมณ์กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งแบบต่อเนื่อง อย่างเช่นการเพ่งกสิณเพ่งภาพวงกลมสีต่างๆ จนจิตมันรวมเป็นหนึ่งกับภาพนั้นได้สนิทเลย
หลักการที่ซ่อนอยู่ตรงนี้คือเหมือนกับว่าพลังมาจากความบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ อภิญญามันไม่ใช่การไปสร้างพลังอะไรขึ้นมาใหม่ แต่เป็นการปลดล็อกศักยภาพเดิมที่มีอยู่แล้ว พอจิตมันสะอาดจากกิเลส แม้แต่ความสุขละเอียดละเอียดในสมาธิก็ยังต้องวางไปก่อนในฌานสี่เพื่อให้จิตมันควรแก่การงานจริง
ทีนี้เรามาดูรายละเอียด 5 อภิญญาแรกที่เป็นโลกิยะกันอีกนิดนะคะคำว่าโลกิยะเนี่ยย้ำอีกทีว่ายังอยู่ในกฎแห่งกรรม แล้วก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะชาวพุทธด้วยนะคะ คือผู้ปฏิบัติในศาสนาอื่น หรือลัทธิอื่น ถ้าเขาฝึกสมาธิได้ถึงฌานสี่เนี่ยเขาก็อาจจะได้ความสามารถพวกนี้เหมือนกัน
อ๋อครับครับ ดังนั้นเนี่ย การมีฤทธิ์มีเดชพวกนี้ก็เลยไม่ใช่เครื่องหมายของการเป็นพระอริยบุคคลหรือว่าการหลุดพ้นนะครับ คนละเรื่องกัน
เข้าใจค่ะ เริ่มที่อิทธิวิธิ การแสดงฤทธิ์ อันนี้น่าจะเห็นภาพง่ายสุดเลย อย่างคนเดียวกลายเป็นหลายคนได้ หายตัวได้ เดินทะลุกำแพง ดำดิน เดินบนน้ำเหาะไปในอากาศ หรือแม้แต่สร้างร่างกายอีกร่างขึ้นมาจากจิต ที่เรียกว่ามโนมยิทธิ
ใช่ค่ะ ต่อมาก็ทิพโสตหูทิพย์อันนี้ก็ตรงตัวเลยค่ะ คือได้ยินเสียงที่อยู่ไกลมากๆ หรือเสียงที่คนปกติไม่ได้ยินอย่างเสียงเทวดาคุยกันอะไรแบบเนี้ย
อันที่ 3 เจโตปริยญาณ การรู้ใจคนอื่น อันนี้ก็คล้ายๆ อ่านความคิดได้เลย ว่าเขากำลังคิดอะไรรู้สึกยังไง มีกิเลสแบบไหนในใจ ถัดไปปุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติได้ อันนี้ก็คือย้อนอดีตไปดูได้ว่า เอ๊ะเราเคยเกิดเป็นอะไรที่ไหนทำอะไรมาบ้าง ซึ่งมันจะทำให้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดมากขึ้น
และอันที่ 5 ทิพจักขุอาทิพย์ก็คือการเห็นสิ่งที่ตาเนื้อปกติมองไม่เห็น เช่น เห็นการเกิดการตายของสัตว์อื่น หรือที่เรียกว่าจุตุปุปาตญาณ เห็นไปถึงว่าใครไปเกิดดีไม่ดีเพราะกรรมอะไร เหมือนเห็นทะลุกฎแห่งกรรมเลย
ใช่ค่ะ การที่ต้องเน้นย้ำว่า 5 อย่างนี้เป็นโลกียะเนี่ย ก็เพื่อจัดลำดับความสำคัญในการปฏิบัติให้ถูกนะคะ คือพุทธศาสนาก็ยอมรับนะคะว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง แต่ท่านก็ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นแค่ปรากฏการณ์ในสังสารวัฏเหมือนเรามีของวิเศษใช้ในคุกนะคะ แต่เป้าหมายจริง ๆ คือหาทางออกจากคุก ไม่ใช่หลงเพลินกับของวิเศษในคุก
โอ้ยเปรียบเทียบได้ชัดเจนมากครับ ทีนี้ในพระไตรปิฎกเองก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการใช้อภิญญาโลกิยะพวกนี้อยู่เหมือนกัน ที่ไม่ใช่แค่เล่าให้อัศจรรย์แต่ว่ามันแฝงบทเรียนเอาไว้ด้วย อย่างเรื่องพระปิณโฑลภารทวาชะ กับบาทไม้จันทร์เรื่องนี้นี่สำคัญมากจนเป็นที่มาของพระวินัยข้อหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้ดังมาก คือมีเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองราชคฤห์เขาอยากจะทดสอบดูว่ามีพระอรหันต์จริง ๆ หรือเปล่า เขาก็เลยเอาบาตรที่ทำจากไม้จันหอมราคาแพงมาก ไปผูกแขวนไว้บนยอดเสาสูงๆเลย แล้วก็ประกาศท้าว่า ถ้าใครเป็นพระอรหันต์จริงมีฤทธิ์จริง ก็ให้เหาะขึ้นมาเอาบาตรนี้ไปได้เลย
โหท้าทายกันขนาดนั้น แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนแรกพวกนักบวชนอกศาสนาก็พยายามใช้เล่ห์กลต่างๆ นานา แต่ก็ไม่มีใครเหาะได้จริงสักคน จนกระทั่งพระมหาโมคคัลลานะ ซึ่งท่านเป็นเลิศทางด้านฤทธิ์อยู่แล้ว ท่านก็ไปกระตุ้นพระปิ่นโทลภารัตวาชะ บอกว่าให้แสดงฤทธิ์หน่อยเถอะเดี๋ยวคนเขาจะหมดศรัทธาคิดว่าไม่มีพระอรหันต์จริงๆซะแล้ว พระปิ่นโทท่านก็เลยแสดงฤทธิ์เหาะขึ้นไปเอาบาตรลงมา ชาวบ้านเห็นก็โอ้โห ตื่นเต้นโห่ร้องยินดีกันใหญ่เลยค่ะ
ก็น่าจะจบสวยนะครับเรื่องนี้
แต่พอพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องเนี่ย พระองค์กลับตำหนิพระปิ่นโทละอย่างแรงเลยนะคะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
ท่านตรัสว่าการแสดงฤทธิ์เพื่อแลกกับบาตรไม้ ซึ่งมันก็เป็นแค่วัตถุทางโลกอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่เหมาะสมเลย เหมือนผู้หญิงที่ขายเรือนร่างแลกเงิน คือมันไม่ได้ทำให้คนที่ไม่เชื่ออยู่แล้วเกิดศรัทธาขึ้นมาจริง ๆ หรือคนที่เชื่ออยู่แล้วศรัทธามากขึ้นกลับอาจจะทำให้คนดูหมิ่นเอาได้ ว่าพระแสดงฤทธิ์เพื่อลาภสักการะ
โอ้โห
เป็นบทเรียนที่แรงเหมือนกันนะครับ แล้วผลเป็นยังไงต่อครับ
พระพุทธองค์ก็เลยทรงบัญญัติสิกขาบทเป็นข้อห้ามเลยค่ะว่า ห้ามภิกษุแสดงอิทธิปาฏิหาริย์แก่คฤหัสถ์หรือคนทั่วไป ถ้าใครฝ่าฝืนก็ถือว่ามีความผิดเล็กน้อย ที่เรียกว่าอาบัติทุกกฎ แล้วท่านก็รับสั่งให้นำบาตรไม้จันทน์ใบนั้นนะคะมาทุบให้ละเอียดทำเป็นยาหยอดตาไปเลย เพื่อย้ำว่าคุณค่าทางวัตถุเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับความสำรวมและพระธรรมวินัย
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าถึงจะมีฤทธิ์ก็ต้องใช้ให้ถูกกาลเทศะ ใช้ให้มีเป้าหมายที่ถูกต้องจริง ๆ แล้วมีเรื่องไหนที่แสดงให้เห็นว่าฤทธิ์เนี่ยมันมาจากจิตที่บริสุทธิ์บ้างไหมครับ
มีเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ คือเรื่องของพระจูฬปันถก
พระจูฬปันถก ท่านนี้ที่ว่ากันว่าตอนแรกปัญญาทึบมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านขึ้นชื่อเลยว่าปัญญาทึบมาก ท่องคาถาแค่ 4 บาท ท่องอยู่ 4 เดือนยังจำไม่ได้เลย จนพี่ชายซึ่งบวชอยู่ด้วยกันเนี่ยไล่ออกจากวัดไปเลย ท่านก็เสียใจมาก กำลังจะเดินกลับไปสึก แต่พอดีพระพุทธเจ้าทรงพบเข้าพอดี พระองค์ก็ทรงปลอบแล้วก็ประทานผ้าขาวผืนเล็ก ๆ ให้ผืนหนึ่ง พร้อมกับคำบริกรรมสั้นๆว่าระโชหรนัง ซึ่งแปลว่าผ้าสำหรับเช็ดธุลี
ครับ และเกิดอะไรขึ้นกับท่านครับ
ขณะที่ท่านลูบผ้าผืนนั้นไปเรื่อยๆ พร้อมกับบริกรรมคำว่าระโชหรนังไปด้วยเนี่ย ท่านก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ผ้าที่ตอนแรกมันขาวสะอาดดีอยู่เนี่ย มันค่อยๆหมองลงๆ เพราะเหงื่อใครจากมือของท่านเอง การเปลี่ยนแปลงของผ้าตรงนี้แหละค่ะ ที่มันจุดประกายปัญญาให้ท่านเห็นความไม่เที่ยง หรืออนิจจัง แล้วก็เห็นความไม่สะอาดของร่างกายและจิตใจ ท่านก็เลยใช้ตรงนั้นเป็นอารมณ์เจริญวิปัสสนาต่อยอด ไปจนกระทั่งสามารถกำจัดกิเลสได้หมดสิ้น บรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเลยค่ะ
โอ้โห จากคนที่ดูเหมือนจะปัญญาทึบสุดๆ กลายเป็นพระอรหันต์ได้ภายในวันเดียว
ใช่ค่ะ และที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกก็คือ ในวันเดียวกันนั้นเองมีคนมานิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระภิกษุอีก 500 รูป ไปฉันอาหารที่บ้าน แต่ว่าลืมนิมนต์พระจูฬปันถกไป พระพุทธเจ้าก็เลยให้คนกลับไปตามที่วัด พอคนกลับไปถึงวัดก็ตกใจเลยค่ะ เพราะเจอพระภิกษุหน้าตาเหมือนพระจูฬปันถกเป๊ะเป๊ะเลย เป็นพันรูปนั่งเต็มสวนไปหมด
เป็นพันรูป
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่ก็คือการแสดงฤทธิ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่ามโนมยิทธิ หรือการเนรมิตกายด้วยใจของท่านนั่นเอง
โอ้โห แล้วทีนี้จะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าองค์ไหนคือองค์จริง
พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะอุบายไปค่ะ ว่าให้กลับไปแล้วก็ไปขานชื่อ จูฬปันถก ดังๆ องค์ไหนที่ขานรับก่อน ก็ให้จับชายจีวรขององค์นั้นไว้ แล้วองค์อื่นๆจะหายไปเอง พอคนทำตามนั้นนะคะ ภิกษุอีก 999 รูปก็หายวับไปเลย เหลือแต่พระจูฬปันถกองค์จริงเพียงองค์เดียว เรื่องนี้ก็เลยทำให้พระพุทธองค์ ทรงยกย่องพระจูฬปันถกให้เป็นเอตทัคคะ คือผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุรูปอื่นในด้านความชำนาญทางมโนมยิทธิค่ะ
โอ้โห เรื่องราวสองเรื่องนี้ให้ภาพที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ พระปิณโฑลก็เป็นบทเรียนเรื่องการใช้ฤทธิ์ที่ไม่เหมาะสม คือใช้เพื่อลาภสักการะ ส่วนพระจูฬปันถกก็แสดงให้เห็นเลยว่า พลังที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากจิตที่บริสุทธิ์จากกิเลส ไม่ใช่เรื่องความฉลาดทางโลกเลย เป็นการตอกย้ำจริง ๆ ว่าฤทธิเดชเป็นแค่ผลพลอยได้ ไม่ใช่เป้าหมายหลัก
ใช่ค่ะ ทีนี้เราลองขยับมาดูเรื่องเล่าในยุคที่ใกล้เราเข้ามาบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องขอย้ำก่อนนะคะว่า ข้อมูลในส่วนนี้มีสถานะเป็นเหมือนเรื่องเล่าจากศิษยานุศิษย์หรือเป็นชีวประวัติที่เน้นในเชิงศรัทธา ซึ่งก็จะต่างจากหลักฐานในพระไตรปิฎกโดยตรงนะคะ เรานำเสนอเพื่อให้เห็นมุมมองที่หลากหลาย แต่ก็ต้องฟังด้วยวิจารณญาณกันนิดนึง
เข้าใจครับ อย่างเช่น เรื่องของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานเลย ก็มีเรื่องเล่าว่าท่านสามารถสื่อสารกับภพภูมิอื่นได้ ใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีบันทึกศักดิ์สิทธิ์หลายท่านเลย เช่น หลวงตามหาบัว ท่านเล่าว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านติดต่อกับพวกเทวดา พญานาค หรือพวกวิญญาณอยู่เนืองๆ ถือเป็นเรื่องปกติของท่านเลย บางทีท่านก็เทศสอนเทวดา หรือไปตักเตือนพญานาคที่มาทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ซึ่งก็แสดงถึงเมตตาของท่านที่แผ่ไปกว้างขวางมาก นอกจากนี้ท่านก็ยังขึ้นชื่อเรื่องเจโตปริยายาน คือการหยั่งรู้ใจศิษย์แต่ส่วนใหญ่ท่านมักจะไม่ได้พูดตรงๆนะคะ ท่านจะใช้เป็นกุศโลบายเทศสอนกลางๆ ให้ศิษย์ได้คิดแล้วก็แก้ไขตัวเองไป
ครับ แล้วอย่างหลวงปู่แหวนสุจินโนก็มีเรื่องเล่าที่ดังมากๆ เรื่องที่ท่านเหาะไปขวางเครื่องบินใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ เรื่องนั้นเป็นที่กล่าวขานกันเยอะมาก ว่ากันว่ามีนักบินขับเครื่องบินฝึกอยู่ แล้วก็ไปเจอพระภิกษุชรารูปหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่บนก้อนเมฆขวางทางบินพอดี ก็เลยต้องรีบหลบ พอเขาลงมาแล้วสืบหาดูก็พบว่าน่าจะเป็นหลวงปู่แหวนที่วัดดอยแม่ปังนะคะ เรื่องนี้ก็ถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของพลังจิตอันน่าอัศจรรย์ของท่านไป
หรืออย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่วัดท่าสุง ท่านก็มีการสอนกรรมฐานที่เรียกว่ามโนมยิทธิโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ ท่านสอนการฝึกจิตเพื่อถอดกายในหรือกายทิพย์ให้สามารถเดินทางไปยังภพภูมิต่างๆได้ เช่น ไปสวรรค์ ไปนรก หรือแม้แต่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าบนพระนิพพาน ซึ่งจุดประสงค์หลักตามที่ท่านสอนก็คือ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องกฎแห่งกรรม และคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีและเว้นความชั่วนะคะ
ครูบาอาจารย์เหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงการตีความและก็การให้ความสำคัญกับเรื่องอภิญญาในยุคหลังๆนะครับ ซึ่งอาจจะเน้นไปที่ผลทางด้านจิตใจ การสอนและก็การสร้างศรัทธามากขึ้น
ใช่ค่ะ ทีนี้มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ คืออภิญญาประการที่ 6 ซึ่งแตกต่างแล้วก็อยู่คนละระดับกับ 5 อย่างแรกโดยสิ้นเชิงเลย นั่นก็คือ อาสวัคยญาณ
อาสวัคยญาณ ชื่อดูซับซ้อนจังครับ มันคืออะไรครับ
แปลตรงตัวเลยก็คือ ญาณหยั่งรู้ในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะค่ะ พูดง่ายๆก็คือเป็นปัญญาที่สามารถทำลายอาสวะ หรือกิเลสที่มันหมักดองนอนเนื่องอยู่ในใจเราเนี่ย ให้มันหมดสิ้นไปแบบถอนรากถอนโคนเลย มันไม่ใช่ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่มันคือภาวะแห่งการตรัสรู้โดยสมบูรณ์เลย เป็นญาณสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบรรลุในคืนวันตรัสรู้นั่นเองค่ะ
คำว่าอาสวะที่ว่านี่มันเหมือนตะกอนที่นอนก้นอยู่ในใจเราอย่างนั้นเหรอครับ แล้วมันมีอะไรบ้างครับ
เปรียบเทียบได้ดีมากเลยค่ะ อาสวะเหมือนตะกอนหรือเหมือนเชื้อหมักที่มันคอยผูกมัดเราไว้กับการเวียนว่ายตายเกิด มีอยู่ 4 อย่างหลักๆนะคะ คือ 1. กามาสวะ ความอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส 2. ภวาสวะ ความอยากมีอยากเป็น อยากเกิดในภพภูมิต่างๆ 3. ทิฏฐาสวะ คือความยึดติดในความเห็นผิดๆและ 4. อวิชชาสวะ คือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจ4ซึ่งเป็นรากเหง้าของกิเลสทั้งหมดเลยค่ะ การบรรลุอาสวัคยญาณก็คือการทำลายอาสวะทั้ง 4 อย่างนี้ให้หมดไปโดยสิ้นเชิง รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจ4คือ ทุกข์ เหตุให้ทุกข์ การดับทุกข์ และหนทางดับทุกข์ จนกระทั่งจิตหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดทั้งปวง และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ในขณะที่อภิญญา 5 ข้อแรกเป็นโลกียะ คือยังอยู่ในโลก แล้วก็เกิดจากพลังของสมถภาวนา หรือการฝึกสมาธิให้จิตสงบเป็นหลัก แต่อาสวัคยญาณกลับเป็นโลกุตตระ คือเหนือโลก และเกิดขึ้นได้ด้วยพลังของวิปัสสนาภาวนา หรือการเจริญปัญญาให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงเท่านั้นค่ะ
อย่างนี้ก็หมายความว่า คนที่เหาะได้อ่านใจได้ ระลึกชาติได้ แต่ถ้ายังไม่สิ้นอาสวะ ก็ยังต้องกลับมาเกิด แก่เจ็บตายต่อไป แต่คนที่บรรลุอาสวัคยญาณแล้ว ถึงแม้จะไม่มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศอะไรเลย ก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ที่หลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงแล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ อาสวัคยญาณจึงเป็นญาณที่มีเฉพาะในพระอริยบุคคลในพุทธศาสนาเท่านั้น มันเปลี่ยนจากเรื่องของการทำสิ่งพิเศษต่างๆ ซึ่งก็คืออภิญญา 5 อย่างแรก ไปสู่การรู้แจ้งความจริง ซึ่งก็คืออภิญญาที่ 6 จนกระทั่งตัวผู้ทำหรือตัวอัตตาที่ถูกกิเลสครอบงำนั้น มันสลายหายไป เหมือนกับว่าแทนที่จะเก่งในการเล่นเกม กลับรู้แจ้งไปเลยว่าเกมทั้งหมดนั้นมันเป็นแค่ภาพลวงตา ไม่ใช่สาระที่แท้จริง
พอเข้าใจความสำคัญของอาสวัคยญาณแล้วนะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปที่อภิญญา 5 อย่างแรก ถึงแม้พระพุทธองค์จะทรงทราบว่ามันมีอยู่จริง แต่ท่านก็ทรงระมัดระวังเรื่องการใช้มากๆเลยใช่ไหมครับ อย่างที่เราคุยกันเรื่องพระปิณโฑล
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงมองว่าการไปยึดติดหรือนำฤทธิเดชมาใช้แบบไม่ถูกทางเนี่ย มันมีโทษหลายอย่างเลย เช่น อาจจะทำให้ผู้ปฏิบัติเองเกิดความทะนงตน หลงตัวเองได้ง่าย ๆ ทำให้คนทั่วไปหันไปสนใจแต่เรื่องน่าตื่นเต้น แทนที่จะสนใจแก่นธรรมจริง ๆ คนอาจจะเคารพบูชาเพราะฤทธิ์ไม่ใช่เพราะคุณธรรม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือฤทธิเดชพวกนี้มันไม่ใช่หนทางที่จะดับทุกข์ได้จริง อาจจะกลายเป็นเครื่องกั้นหรือขัดขวางการเดินทางไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง คือความหลุดพ้นได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ท่านถึงกับจัดลำดับปาฏิหาริย์หรือความอัศจรรย์ไว้ 3 ประเภทเลยนี่ครับ
ถูกต้องค่ะ คือ 1. อิทธิปาฏิหาริย์หรือปาฏิหาริย์แห่งฤทธิ์อย่างการเหาะเหินเดินอากาศ ท่านทรงถือว่าต่ำสุดเลย เพราะอาจจะถูกเข้าใจผิดได้ง่าย แล้วก็ไม่ได้นำไปสู่การดับทุกข์ 2. อาเทศนาปาฏิหาริย์หรือปาฏิหาริย์แห่งการทายใจ อันนี้แม้จะน่าทึ่งกว่า แต่ก็ยังไม่ใช่แก่นแท้ และ 3. อนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือปาฏิหาริย์แห่งคำสอน พระองค์ทรงยกย่องว่า นี่แหละค่ะคือปาฏิหาริย์ที่ประเสริฐและสูงสุด
ปาฏิหาริย์แห่งคำสอน อนุสาสนีปาฏิหาริย์ เอ๊ะทำไมการสอนถึงเป็นปาฏิหาริย์สูงสุดล่ะครับ ฟังดูอาจจะไม่น่าตื่นเต้นเท่าเหาะได้ หรือทายใจได้เลย
เพราะว่ามันเป็นปาฏิหาริย์อย่างเดียวค่ะ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงคนจากข้างในได้อย่างแท้จริง และนำเขาไปสู่การพ้นทุกข์ได้จริง ๆ การแสดงฤทธิ์หรือการทายใจเนี่ยอาจจะทำให้คนครึ่งได้แค่ชั่วครู่ชั่วยาม แต่มันไม่ได้ช่วยลดกิเลสในใจของเขาเลยแม้แต่น้อย แต่คำสอนที่ดีๆ ที่ชี้แจงเหตุผล ถูกจังหวะเหมาะกับผู้ฟังเนี่ยมันสามารถจุดประกายให้เขาเห็นความจริงได้ด้วยตัวเองทำให้เขาเกิดปัญญา เปลี่ยนแปลงทัศนคติ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ละชั่วทำดี แล้วก็เดินบนเส้นทางสู่ความหลุดพ้นได้ด้วยกำลังของเขาเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือปาฏิหาริย์ที่เหมือนกับให้อำนาจแก่ผู้ฟังในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่แค่การแสดงอำนาจของผู้สอนให้ดูน่าทึ่งเฉย
แม่นยำที่สุดเลยค่ะ ในโลกที่มักจะตื่นเต้นกับพลังอำนาจภายนอก หรืออะไรที่มันดูหวือหวา พระพุทธเจ้ากลับชี้เห็นว่าสิ่งที่น่าสัจจันและยากเย็นที่สุดจริงๆเนี่ยคือการนำทางเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง ออกจากความมืดของความไม่รู้หรืออวิชชา ไปสู่แสงสว่างของปัญญาได้สำเร็จ นี่คือการเปลี่ยนจุดเน้นจากการแสวงหาอำนาจ มาสู่การพัฒนาภายใน จากปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตา มาสู่เป้าหมายคือการดับทุกข์ นี่แหละค่ะ คือปาฏิหาริย์อย่างแท้จริงและยั่งยืนของพุทธศาสนา
ครับ จากที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็ได้เห็นภาพรวมของอภิญญาตั้งแต่ความหมายคืออะไร มาจากไหน มีพื้นฐานมาจากสมาธิระดับฌาน4ไปจนถึงการเจาะลึกอภิญญา 5 อย่างแรกที่เป็นโลกิยะ พร้อมตัวอย่างประกอบ ทั้งหมดเรียนจากการใช้ฤทธิ์ที่ไม่เหมาะสมของพระปิณโฑละ แล้วก็พลังที่เกิดจากจิตที่บริสุทธิ์ของพระจูฬปันถะ รวมถึงมุมมองจากเรื่องเล่าของครูบาอาจารย์ในยุคหลังๆด้วย ซึ่งอันนี้ก็ต้องฟังอย่างมีวิจารณญาณกันไปนะครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เราก็ได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างอภิญญา 5 ประการแรก ซึ่งมาจากพลังของสมาธิ และยังอยู่ในโลก กับอภิญญาประการที่ 6 คืออสวัคยญาณซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ คือความสิ้นไปของกิเลส เป็นโลกุตระ เกิดจากปัญญาเท่านั้นไม่ใช่แค่พลังสมาธิ และเราก็ได้เข้าใจมุมมองของพระพุทธเจ้า ที่ท่านทรงระมัดระวังเรื่องการใช้ฤทธิ์มากๆ แต่กลับทรงยกย่องอนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือปาฏิหาริย์แห่งการสอนว่าประเสริฐที่สุด เพราะมันนำไปสู่การพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงค่ะ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการไล่ตามพลังอำนาจภายนอก มาสู่การเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของเราเองอย่างแท้จริงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อความสามารถพิเศษทางจิตเหล่านี้มันก็มีทั้งมุมที่น่าอัศจรรย์ แล้วก็มุมที่อาจจะเป็นเครื่องเบี่ยงเบนความสนใจได้ ลองพิจารณาดูว่าการที่เราจะใคร่ครวญถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของการที่เราจะแสวงหาหรือพัฒนาสภาวะจิตที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้เรากำหนดทิศทางเส้นทางชีวิต หรือเส้นทางจิตวิญญาณของเราในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง ไม่ว่าเราจะเป็นชาวพุทธหรือไม่ก็ตามนะคะ ลองคิดดูว่าอะไรคือเส้นแบ่งที่ชัดเจนจริง ๆ ระหว่างการพัฒนาตนเองทางจิตวิญญาณที่แท้จริง กับการไล่ตามเพียงแค่ปรากฏการณ์ที่มันดูน่าตื่นตาตื่นใจ แต่บางทีอาจจะฉาบฉวย